ทำไมทหารรัสเซียถึงกลัวหุ่นยนต์รุ่นนี้ของยูเครน และหุ่นยนต์รุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยหุ่นยนต์รุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่า UGV IRON CLAD นั่นเองนะครับ โดย UGV IRON CLAD เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ติดป้อมปืนอัตโนมัติรุ่นใหม่ของยูเครนนั่นเอง อย่างแรกนะครับสามารถติดตั้งปืนกลควบคุมระยะไกลนะครับแบบ 7.62 หรือ 12.7 มิลลิเมตรได้ สามารถทำความเร็วบนถนนเนี่ย 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีระยะปฏิบัติการครอบคลุมเนี่ยนะครับ 130 กิโลเมตร มีระยะควบคุมเนี่ยสูงสุดระยะไกลเนี่ยที่ 5 กิโลเมตรนะครับ มาพร้อมกับกล้องมองถ่ายภาพความร้อนนะครับ กล้องมองเวลากลางคืนและกล้องอินฟราเรดนั่นเอง โดยมีการพิสูจน์แล้วนะครับว่าสามารถบรรทุกน้ำหนักเนี่ยได้ 350 ถึง 400 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ และจากเว็บไซต์บทวิเคราะห์หลายเว็บได้บอกตรงกันว่ายูเครนมีแผนที่จะเอาหุ่นยนต์แบบนี้มาทดแทนทหารนะครับถึง 15,000 ระบบเลยทีเดียว ซึ่งหลายเว็บข่าวก็บอกว่าตอนนี้ยูเครนกำลังทำที่เรียกว่า Army of Machine หรือกองทัพเครื่องจักรนั่นเองนะครับ โดยโดรนแบบ IRON CLAD เนี่ยเป็นหนึ่งในโดรนชนิดหนึ่งที่ทางยูเครนใช้ และคาดว่าจะมีโดรนอีกหลายรุ่นนะครับที่เป็นโดรนภาคพื้นดินหรือ UGV เนี่ยมาทำการปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารหลักในสนามรบนั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่ทหารรัสเซียกลัวเนี่ยนะครับเนื่องมาจากอาวุธแบบนี้เนี่ยสามารถผลิตได้ไม่อั้นราคาถูกนะครับและสามารถใช้ทดแทนทหารราบได้อีกด้วย รวมไปถึงถ้ารัสเซียบุกเข้ามาเนี่ยนอกจากจะเจอโดรนบนท้องฟ้าแล้ว ยังต้องเจอยานพาหนะแบบนี้ในการระดมยิงได้อีกด้วยนั่นเอง